ครับในที่สุดก็สระน้ำที่กลางสวนแสวงหานี่ก็ดูดน้ำออกมาแล้วนะเราใช้เวลา เกือบหกชั่วโมงแล้วนะฮะนี่ นี่นะฮะ ด้านหลังนี่ก็เห็นว่าปลาก็เริ่มขึ้นจับปลามาหลายตัวแต่เราปล่อยนะเราจะดินจะล่าปลาดุกรัสเซียนะ เอามาได้สองตัวนะตัวนึงก็ประมาณสี่กิโลห้ากิโลนะ นี่นะฮะวันนี้ก็ตัวเล็กก็มาร่วมมหกรรมก็ด้วยนะเนี่ยล่าปลานะ เนี่ยปลาก็เยอะวันนี้ปลาแรดก็ตัวนึงตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มากก็หลายหลายกิโลนะ นี่นะ ก็สนุกสนานนะ เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่านะ ครับนี่นะ
ปลาไงท้องขึ้นเลย
ปลาแรดฮะ
มันตายแล้วล่ะ
นี่นะโอ้โหปลาแรดตัวใหญ่เลยนะนี่นี่นะ วันนี้ก็คงจะต้องนึ่งนะ
เฮ้ยไอ้ส้ม
นี่นะ
นี่ไอ้เพี้ยนกระดิกกระดิก เฮ้ยไม่ล้างให้สะอาดก่อนเล่า
นี่นะ ตัวใหญ่เนี่ยนะตัวใหญ่มากนะ นู่น จะขึ้นเต็มไปหมดเลยจริงๆเราจะล่าจริงๆคือปลาดุกรัสเซียนะ เพราะว่าเป็นตัวร้ายมากนะฮะที่ เอา ปลาที่เราเลี้ยงกันมากินจนเกลี้ยงนะมาแข่งกับตัวตัวเงินตัวทอง นี่นะ
ช่วยต้องช่วยกูยกท่อไป
นี่นะตัวใหญ่ ตามหาปลาของเราวันนี้นะจริงๆเราจะล่าตัวนี้นะตัวร้ายคือตัวนี้นะคือปลาดุกรัสเซียนะที่ชอบกินปลาอื่นแต่ว่ายังมีปลานี่อย่างตัวนี้คือปลาตะโกกนี่เอาเอาเอามานี่นะพงับพงับปลาตะโกกตัวนี้เราอาจจะมากินเองนะนี่ตัวใหญ่สามกิโลกว่านะนี่นะแล้วก็นี่ก็เป็นปลาแรดนะ นี่นะคือกิจกรรมในการหาปลาไม่ใช่หาปลานะจริงๆวิทย์บ่อเพื่อต้องการล่าปลาดุกรัสเซียออกมานะแต่ว่าเรามีปลาอื่นออกมากินด้วยนะแต่ละตัวแต่ละตัวนี่ไม่ต่ำกว่าสามกิโลนะนี่นะ นี่คือกิจกรรมของวันนี้นะครับ นี่ตัวเล็ก มาทำปลานะนี่คือปลาตะโกกตัวนี้สามกิโลนะเนี่ย นี่นะอยากจะทำปลาเอง เออลงไปจับไม่รู้จับเองเลยนะเนี่ย นี่นะฮะ ปลาที่วิทย์บ่อเมื่อสักครู่นี่นะฮะเนี่ย ก็ได้จริงๆปลาก็เยอะนะเราปล่อยไป แต่ส่วนหนึ่งนี่ปลามันนอกน้ำเราต้องจำเป็นต้องเอามากินกินเกินความจำเป็นแล้วก็รู้สึกจะเยอะไปนะ นี่คือ กิจกรรมหนึ่งของ สิ้นปีนี้นะฮะ
ที่เป็นนั้นเรา ทำไมเราหอยมองไม่เห็น